ครับ นี่ก็เป็นคลิปสำหรับรายวิชานวภูมิปัญญาไทยทางจุลชีวะนะครับ โดยจะเป็นการไปค้นหาภูมิปัญญาชาวบ้านจากท้องถิ่นตนเองนะครับ โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นวันนี้ที่จะมานำเสนอก็คือไข่ครอบจากจังหวัดสงขลานะครับ โดยจัดทำโดยนายกันต์ธร เดชะพันธ์ รหัส หกห้าหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสอง และกับผมนายสุขรินทร์ ศรีดอกไม้ รหัส หกห้าหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามสามหก นะครับ สำหรับไข่ครอบนะครับ เป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของคนในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา ทางภาคใต้ของประเทศไทย ลักษณะเป็นเมนูไข่ที่มีไข่แดงคู่สองใบ อยู่ในเปลือกไข่สีขาวใบเดียว มีกรรมวิธีการทำก็คือ นำไข่แดงไปแช่ในน้ำเกลือ จนเกิดการเซ็ตตัวและแข็งขึ้น เสร็จแล้วใส่ลงไปในเปลือกไข่ที่กระเทาะเฉพาะส่วนบนออก ให้ได้สองฟอง แล้วนำไปนึ่งให้สุก ก็จะทำให้ได้ไข่แดงหน้ามันเงา เนื้อนุ่มลิ้นพร้อมรับประทาน ส่วนใหญ่นิยมกันเป็นเครื่องกินกันเป็นเครื่องเคียงนะครับ คู่กับแกงส้ม น้ำพริก และข้าวสวย เนื่องจากเดิมทีเนี่ยจะใช้เปลือกไข่เป็ดหนึ่งฟองอีกหนึ่งฟองนะครับ ไว้สำหรับไว้ด้านบนด้วย ทำให้เป็นที่มาของชื่อเมนูไข่ครอบจนถึงปัจจุบันครับ
ปึ๊บได้แล้วนะครับ ได้
ไม่เหนื่อย
เห็นไกลนะ
จริงนะของจริง
ของจริงครับของจริงไปแล้วครับ
สำหรับขั้นตอนการทำไข่ครอบนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างไข่เป็ดให้สะอาด สอง เทน้ำเปล่าลงในชาม จากนั้นใส่เกลือลงไป คนให้ละลายเข้ากันนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สาม เตรียมชามใส่น้ำสะอาดอีกหนึ่งใบเตรียมเอาไว้ สี่ ใช้มือหรือช้อนกระเทาะเปลือกไข่เป็ดส่วนบนออก เศษหนึ่งส่วนสามส่วนจากนั้นก็เทไข่เป็ดลงในชามเปล่า ส่วนเปลือกไข่เป็ดให้ใส่ลงในชามน้ำสะอาดนะครับ แช่น้ำทิ้งเอาไว้นะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ห้า ใช้มือช้อนเอาเฉพาะไข่แดงขึ้นมา แยกเอาไข่ขาวออกให้หมด จากนั้นใส่ไข่แดงลงในน้ำเกลือ แช่ทิ้งไว้สามชั่วโมง ให้ไข่แดงเซ็ตตัวและแข็งขึ้น จากนั้นขั้นตอนที่หก ระหว่างรอให้ล้างเปลือกไข่เป็ดให้สะอาด แล้วคว่ำไว้ พักให้สะเด็ดน้ำ พอแห้งดีแล้ว ให้ใช้กรรไกรตัดแต่งขอบให้เรียบสวยงาม ขั้นตอนที่เจ็ด พอครบเวลาให้ใช้มือหนึ่งจิบไข่แดงใส่เข้าไปในเปลือกไข่เป็ด แล้วเอียงเปลือกไข่เล็กน้อย เพื่อจะใส่เข้าไปอีกหนึ่งฟองนะครับ ให้ได้จำนวนสองฟองให้สวยงาม เสร็จแล้วพักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง และสุดท้ายขั้นตอนที่แปด เอ่อ ตั้งซึ้งนึ่ง ต้มน้ำให้เดือด แล้วนำไข่ครอบไปนึ่งด้วยไฟกลาง เป็นเวลาเจ็ดนาทีเป็นอันเสร็จนะครับ ครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติม ไข่ครอบเนี่ยมีรสชาติที่มัน เค็มเล็กน้อย และมีกลิ่นหอม นิยมรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ สามารถเป็นหนึ่งในวิธีการถนอมอาหารได้ แต่ไม่ใช่วิธีการถนอมอาหารที่ทำให้ได้เก็บเป็นเวลาเป็นเดือนหรือปี อย่างเช่นการดองหรือการแปรรูปอื่นๆ อย่างไข่เค็มหรือไข่เยี่ยวม้า โดยหากเก็บในอุณหภูมิห้องเก็บได้เป็นเวลาหนึ่งวัน หรือว่าเก็บในตู้เย็นในช่องธรรมดาเก็บได้ สองถึงสาม วัน และช่องแช่แข็งอาจเก็บได้ สองถึงสาม สัปดาห์ แต่อาจต้องใส่ในภาชนะที่ปิดสนิทนะครับ ครับ สุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากร้านขายครอบในตลาดตัวรัฐการอำเภอหาดใหญ่สำหรับข้อมูลเบื้องต้น และภาพคลิปประกอบในการทำคลิปนี้นะครับ แล้วก็แหล่งข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับวิธีทำไข่ครอบเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ